เปิดเพลงเพราะมาก นี่เป็นการขายแนวใหม่ครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย เหรียญไทยครับ ต้องมีเพลงไทย ปั๊มผิดพลาด 1 บาทเรือหงส์ก็คือพระเศียรเอียงนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ เลือกที่วิดีโอแล้วก็รูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้เพื่อนๆชมฟรีแบบไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูครับ ปั๊มผิดพลาด ป้ายดูวิดีโอกัน
ลุ่มน้ำลำคลองจึงนองล้น จนท้ายแรมเดือนยี่จึงตกแห้งลง
เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ถ้าเราอ่ะไม่บันทึกภาพไว้นะครับ มันจะหายไปนะครับ การที่เป็นภาพแล้วมีแสงออกมาเหมือนจอทีวีเนี่ยทำให้เหรียญน่ะสวยมากกว่าเหรียญจริง แล้วก็สวยมากกว่าเหรียญที่ปริ้นภาพมาตรงกระดาษ เพราะถ้าเราปิดไฟเรามองไม่เห็นไง แต่เหรียญตัวเนี้ยถ้าเราปิดไฟในห้องเรายังเห็นแสงจากมือถือออกมา มันเลยเกิดความสวยมากกว่าเหรียญจริงนะครับ เราต้องบันทึกภาพไว้เป็นประวัติศาสตร์ครับ ช่องผมก็ 2 นาทีหน่อยๆเท่านั้นเอง ตื่นเช้ามาดูคลิปนึงกลางวันคลิปนึง แล้วก็ตอนเย็นตอนทำงานแอบเข้าห้องน้ำคลิปนึง ตอนเย็นกลับบ้านคลิปนึง ก่อนนอนคลิปนึงก็เท่าไหร่เองครับ 2 นาทีคูณ 5 10 นาทีเอง แล้วถ้าเพื่อนๆดูเวลา 5 เวลาเนี้ย เวลาละ 2 คลิป รวมเป็น 10 คลิปคูณ 2 นาทีก็ 20 นาทีเอง ได้ดู 10 คลิปต่อวันละ เห็นไหมครับ ผมจะรวบรวมเหรียญหายากให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก ไม่มีหมดแน่นอนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวจะหาใหม่ๆมาให้ดูนะ หวัดดีครับ